Fix Service สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็มีมือถือนะครับเป็น Realme นะครับติดแอปโฆษณาไวรัสนะครับก็จะมีโฆษณาขึ้นมาแบบนี้ตลอดนะครับจริงๆอาการพวกนี้มันมีมาสักพักแล้วครับแต่ว่าพอดีผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับบางทีตัวนี้อย่างตัวนี้ก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมมาแนะนำนะครับว่าต้องทำยังไงครับก็เสียบมือถือเข้ากับคอมพิวเตอร์ครับหลังจากเสียบมือถือเข้าคอมพิวเตอร์แล้วครับเราก็มาดูที่โปรแกรมครับผมอ่าเราก็กดเช็คนะครับเพื่อให้โปรแกรมเจอนะครับเจอแอปนะครับเราก็ทำการกดลบทีเดียวเลยครับก็คือให้มันข้ามแอปโซเชียลมีเดียครับพวกอ่าอะไรแอปธนาคารไปนะครับกดคลิก on user app นะครับปุ๊บแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องคุยกับลูกค้าก่อนนะครับเพราะว่ามันอาจจะลบแอปบางตัวไปที่ไม่มีอยู่ในรายชื่อนะครับเพราะถ้าไม่ลบอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนแพ็กเกจพวกนี้ครับคือแอปแล้วเรา